สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะมามีมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยค่ะ จะบอกว่าข้าวสดปีนี้คือสวยจริงมามีขายไปแปลงที่สามค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามามีจะได้เงินหมื่นไหมนะคะบรรยากาศสดๆเลยเกี่ยวไปค่ะทุกคนวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดเด้อนะคะนี่นะดูค่ะอ่าในเกี่ยวไปแดดร้อนมากร้อนจัดจริงๆทุกคนค่ะสกลนครนะคะอีสานตอนบนเด้อนะ อือหือนี่ค่ะบรรยากาศนะทุกคนร้อนก็ร้อนนะคะนะซาวนาเฮาเนาะค่ะเนาะ เออมามีขายไปสองเอ่อเกี่ยวไปสองสองแปลงนะคะนี่นะคะแปลงสุดท้ายเป็นแปลงของแม่ขออนุญาตอัปเดตกันวันนี้เลยว่ามามีจะได้เงินหมื่นไหมคือสามไร่นิดๆนะคะนะ ข้าวก็น้ำหนักก็เบาเบานะคะนะผลผลิตก็ตกต่ำดูค่ะทุกคนมองไปแทบจะไม่เห็นเม็ดข้าวเลยเนาะนะคะเนาะทุกคนเนาะอ่ามามีต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะทุกคนค่ะที่ร่วมกันคอมเมนต์มานะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะได้อ่านแล้วก็นะแลกเปลี่ยนกันได้กำลังใจดีๆด้วยนะคะสำหรับชาวนาอย่างมามีก็เออใจชื้นขึ้นมานะขอขอบคุณนะคะพี่น้องชาวนาด้วยกันเองวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าทุกคนจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar นะคะนะฝากด้วยเด้อนะคะจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะ อ่ารถเกี่ยวทางนี้ก็ไร่ละหกร้อยนะคะมีบางคอมเมนต์บอกว่าเออเดี๋ยวก็รอดูไปเพราะยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะรอดูพฤศจิกานี่แหละนะพฤศจิกาธันวาใช่ของมามีก็เหมือนกันนะคะก็ยังมีกขสิบห้านะคะก็ยังมีข้าวหอมมะลินะคะหนึ่งศูนย์ห้าด้วยเนาะแล้วก็ข้าวกขหกด้วยมามีก็จะเกี่ยวกันไปไล่ๆไปเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนนี่คือบินนะคะรอบนี้มันค่ำหน่อยก็เลยอ่าจะเข้าหมู่บ้านก็เลยขายไปอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอกุสุมานนะคะจังหวัดสกลนครค่ะทุกคนนี่คือน้ำหนักขาเข้านะคะ สองพันสี่ร้อยสิบ กิโลนะคะน้ำหนักขาออก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ กิโลนะคะก็น้ำหนักสุทธินะคะเมื่อหักลบแล้วก็อยู่ที่เจ็ดร้อยหกกิโลกรัมนะคะแม่ทุกคนขานะอ่าเหลืออยู่เจ็ดร้อยค่ะสามไร่นะคะนะข้าวสามไร่โอ้โห นะคะนะ อ่าน้ำหนักนะคะเท่านี้เนาะเวลาที่เข้าก็เป็นบ่ายสามเกือบสี่โมงอ่ะทุกคนมามีก็เลยโอ้เพลียจัดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามามีจะได้เงินเท่าไหร่อ๋อราคานะอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทต่อตันนะคะหรือคิดเฉลี่ยก็กิโลละ สิบห้าบาทสิบหก สตางค์นะคะมามีก็ได้ข้าวไม่ถึงตันนะคะดังนั้นก็ได้ข้าวไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นโอ้ก็ได้เงินไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปด บาททุกคนค่ะเมื่อหักค่าน้ำมันของตัวเองค่ากิน <laughs> แล้วก็ค่ารถเกี่ยวไปนะคะนะ ติปติปหน่อยไปขายนะคะ ก็รถเกี่ยวของคุณอามามีนะคะ คุณน้านะคะน้าหลอดนะทุกคนนะคะ บริการดีมากทุกคนค่ะโทรปุ๊บนี่แม่ถ้าจัดคิวได้เข้ามาเลยนะคะนะอ่าบริการดีใจถึงอะพึ่งได้จริงๆนะขอขอแบบว่านะอ่าผ่อนหน่อยเดี๋ยวจ่ายเย็นเดี๋ยวจ่ายตอนเกี่ยวเสร็จเนี่ยได้หมดเลยนะคะน่ารักมากนะคะอ่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้มามีนำเสนอจบลงไปแล้วนะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์ล่ะนะคะก็เราอ่านอยู่เด้อเราอ่านนะคะนะ ส่วนสำหรับบางคอมเมนต์ที่มามีตอบไม่ได้อย่างเช่นเอาข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเพราะว่าร้านรับซื้อข้าวแถวบ้านของมามีเขาจะไม่ค่อยนิยมนะคะสำหรับข้าวเหนียวก็คงจะขออนุญาตอ้างอิงที่จังหวัดอุดรและกันนะที่ เอฟ ซี ท่านได้คอมเมนต์มาบอกว่าข้าวเหนียวสดกิโลละแปดบาทเองนะคะนะอืมก็คงจะราวๆนี้ข้าวเหนียวดอเนาะใครใส่บ้างนะคะทางบ้านมามีก็จะเก็บไว้กินอย่างเดียวถ้าทำขายก็นี่เลยค่ะข้าวเจ้าอย่างเดียวนะคะกข เอาข้าวเจ้าดอนะคะกขยี่สิบสามกขสิบห้าแล้วก็หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอย่างเงี้ยขายนะคะกขหกก็เก็บไว้กินเนาะอ่าทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ